Hollywood Game Night Thailand
และนี่คือรอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand All Star ทีมนี้จะคว้า 100,000 บาทเพื่อนำไปบริจาคให้กับกองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิได้หรือไม่เราต้องเป็นกำลังใจให้ เขาแบ่งทีมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สุภาพสตรีสองท่านจะเป็นคนตอบสองคนนี้เขามั่นใจมาก เพราะผ่าน e-melody ไปแล้ว
อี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 ข้าม
อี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  อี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 
เขาจะใบ้กันอย่างเต็มที่ถูกไหมวิธีการนะครับมันจะมีชื่อขึ้นมาข้างหลัง เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าคุณใบ้กันแล้วตอบได้ 1 ชื่อได้ 2,000 บาท แต่พอครบ 10 ชื่อเมื่อไหร่มันกลายเป็น 100,000 ทันทีนะฮะถ้าเกิดว่าคุณใบ้มาเนี่ยพยายามจะใบ้เรื่องของผลงานเขาเขาเป็นแฟนใครร้องเพลงของเขาหรืออะไรยังไงว่าไป แต่อย่าฟาวอย่างคำว่านกกับ bird เนี่ย ใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้พยายามจะพูดผลงานแบบนั้นนะ เพราะไม่งั้นพอใบ้เป็นภาษาอังกฤษไปปุ๊บเนี่ยมันจะฟาวทันที เพราะว่าพวกเนี้ยจบสแตมฟอร์ดทั้งนั้นเลย นะเพราะฉะนั้นต้องห้ามฟาวหนึ่งชื่อ 2,000 90 วินาที หมายความว่าชื่อหนึ่งอ่ะ9วิคุณมีเวลา แล้วคนเดียวที่จะข้ามได้ก็คือพวกคุณสองคน ถ้าเขาส่งซิกมาอนุญาตข้าม คุณต้องพูดว่าข้ามมีชื่อใหม่ขึ้นมา เรามีประมาณ 10 กว่าชื่อ เราขอแค่ 10 10 ชื่อปุ๊บเอาไป 100,000 ทันที เข้าใจแล้วนะครับ ต้องตอบมาให้ครบนะ สมมติชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยก็ว่ากันไป หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่าชื่อเล่นหรือชื่อเรียกเฉยๆ แค่นั้นก็สบายๆ ตั้งใจทำให้ได้ครับ พร้อมแล้ว นี่คือซุปตาเต็ม10เข้าที่
เป็นไทยสากลได้หมดเลย
ได้หมดเลย โซฟาห้ามช่วยนะครับ ตรงนี้มุมจอจะมีนาฬิกาเขาดาวอยู่ 90 วิค่อยๆเขาดาวลงไปเรื่อยๆ เรา สบายๆ เพราะคนเก่งอยู่ที่นี่แล้ว เป็นกำลังใจให้เขาทั้งสอง ยังไงซะ e Melody ก็ข้ามไปแล้ว พร้อมนะครับ ขอให้โชคดี 90 วิพร้อมแล้ว เริ่ม
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นคู่จิ้นกับพี่โป๊ป
เบลล่าลานี
ถูกต้อง
โอเค
เป็นผู้ชายเป็น
แฟนยาย่า
ณเดชน์คุกิมิยะ
นั่นแหละ
ได้ณเดชน์ได้
อุ้ยนี่ออกกำลังกายเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
เบเบ้
ชื่อสองพยางค์เบเบ้
เบเบ้ทันชนก
ถูกต้องไป
โอ้ยอันนี้ดูดวงเก่งมากเป็นแบบดูดวงแบบจีนๆอ่ะจีนๆ
สินแสเป็นหนึ่ง
สินแสเป็นหนึ่งได้
โอ้เป็นแฟนเก่ากับ
เซเลน่าโกเมส
เซเลน่าโกเมส
จัสตินบีเบอร์
ว่าไป
นี่เลยข่าวกีฬาข่าวกีฬาไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย
สาธิต
สาธิตกรีกุล
ข่าวกลางคืน
ข่าวกลางคืนมาแล้วค่ะกับคุณถาปณีปะ
ไม่ใช่ใช่
ถาปณีกับคุณถาปณี
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามไปก่อน
โอ้ไม่รู้จัก
ข้าม
อ๋อ
คุณสรยุทธ์
ไบรท์
พี่ชัยทันพี่ชัยทัน
เอาได้
นี่เป็นนักมวยเป็นนักมวยเก่งมาก
โคตาโคตา
เป็นคนไทยเป็นคนไทยเป็นคนไทยเป็นลูกครึ่ง
หัวขาว
ลูกครึ่งฝรั่ง
หล่อฝรั่งอ๋อองตัวปินโต
ได้เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยหล่อมากเลยเอาที่เป็นทหารที่เป็นไอ
ที่แต่งงานแล้วก็เลิกแล้วตอนนี้มีลูกกับฝรั่งอ่ะ
แต่งงานกับไอเกียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอวินเซนโซ
เอาได้เร็วอีก
เฮ้ยเป็นผู้ชายนะชื่อเป็นสัตว์หล่อๆตอนนี้กำลังหล่อๆเลย
อะไรมากวางกวาง
คุย
กระทิงหมดเวลาครับผมเชิญทั้งสองท่านมายืนตรงนี้ได้เลย
เก่งแล้ว
โคตรเก่งเลยอ่ะ
ข่าวกีฬาได้ไง
ฮะ
พี่จุลินกันข่าวกีฬาคือ
ไม่กิติสิงหาปัตย์
ข่าวกีฬา
ไม่ใช่พูดผิดแล้วไง
มาเชิญทั้งสองท่านตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับคนสุดท้ายคือกระทิงขุนนรงค์ โหไอ้นี่ตอบเร็วมากอันนี้รู้จักคนเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นทีมพระเอกนางเอกนะครับสมทบทุนไปอีก 16,000 บาท ได้ไป 8 ข้อนะเยอะมากอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับวันนี้สนุกมากนะครับขอบคุณที่มาร่วมทำบุญกันนะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับผม พบกันคราวหน้าทีมไหนปะทะทีมไหนเจอกันได้ครับ Hollywood Game Night Thailand All Star นะครับอาทิตย์หน้าครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 กฎหมายเลข 33 ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณยูโรเค้กวิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึ จบไปแล้วกับการแข่งขันในสัปดาห์สุดท้ายของรอบ All Star บอกเลยว่าทุกทีมตั้งใจแข่งขันกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะนำเงินไปทำบุญและในสัปดาห์นี้ทีมนักแสดงสะสมเงินรางวัลให้กับกองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิทั้งสิ้น 16,000 บาทสรุปรวมยอดเงินบริจาคสะสมในการแข่งขันโปรเจกต์พิเศษ All Star ทั้งหมด 54,000 บาทแต่ความสนุกของเราก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าจะเป็นการแข่งขันอย่างดุเดือดแบบไม่มีใครยอมใครเพราะเป็นการแข่งขันเพื่อหาผู้ชนะเพื่อเข้าไปคว้าเงินรางวัล 100,000 บาท ติดตามกันทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 HD ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus